สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับกับผมโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับมิดทิลแลนด์นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเตะตีสามมาอัปเดตความพร้อมบทสัมภาษณ์ก่อนเกม รวมไปถึงเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆนะครับที่นำมาฝากกันเพื่อนๆในวันนี้อย่างจัดเต็มนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองแล้วก็ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองสามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้ได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับมาดูกันเลยนะครับวันนี้ไล่เรียงกันไป เริ่มต้นกันที่โปรแกรมการแข่งขันก่อนนะครับวันนี้ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเตะกันนะครับวันอังคารแล้วก็วันพุธเดี๋ยวเตะด้วยแต่ว่าของเราเนี่ยเตะในค่ำคืนนี้เวลาตีสามเพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาเนี่ยมันเพิ่มมาหนึ่งชั่วโมงสัปดาห์ที่แล้วเรายังดูตีสองอยู่เลยสัปดาห์นี้เปลี่ยนเป็นตีสามแล้วนะครับเพราะว่าเวลาในโซนยุโรปเขาเปลี่ยนเป็น เป็นโซนอ่าเป็นเวลาฤดูหนาวแล้วนะครับก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับจาก จากเวลาที่เราเร็วกว่าบ้านเขาหกชั่วโมงตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาบ้านเราเร็วกว่าเขาเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับก็เตะตีสามนั่นเองนะย้ำอีกทีหนึ่งดึกหน่อยนะครับไม่หน่อยอะโคตรดึกเลยนะครับ มาดูความพร้อมในเกมนัดนี้กันนะครับนะ เจอเก้นคล็อปนะครับ ก็ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะเรานะครับสามคนนั่นก็คือทางด้านของติอาโกอัลคันทาร่านาบีเกอิต้าแล้วก็โจเอลมาติปนะครับเจนคอปบอกว่าทั้งสามคนยังเร็วเกินไปที่จะกลับมาลงเล่นได้ในเกมค่ำคืนนี้นะครับที่เจอมิดทิลแลนด์ยังเร็วไปเขาบอกว่าตั้งแต่เขาบอกว่าพูดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่ามันต้องดูแบบวันต่อวันวันต่อวันจริงๆแล้วซึ่งถ้าดูจากวันนี้นะวันที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็คือวันจันทร์เจนคอปพูดวันจันทร์นะครับแล้วเราเตะวันอังคารใช่ไหมอ่ะ มันยังเร็วเกินไปทั้งสามคนยังต้อง ต้องต้องการเวลาอีก few more days ต้องการเวลาอีกสัก สองสาม วันเป็นอย่างต่ำในการกลับมาลงเล่นได้หรืออะไรแบบนี้นะครับนะ ดังนั้นสำหรับเกมกับมิดทิลแลนด์ไม่พร้อมแน่นอนนะครับ ทีนี้ไอ้ภาพที่เราเห็นติอาโก้ซ้อมเนี่ยตอนแรกยังไม่มานะครับตอนแรกยังไม่มาแต่บทสัมภาษณ์เจนคอปมาก่อน นักข่าว สายหงแดงนะครับอย่างเดวิดลินส์นะครับตอนนี้เป็นฟรีฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็มารับเขียนให้กับดีดิสันฟิลด้วยเขาอัปเดตตั้งแต่ก่อนที่ภาพนี้จะออกมาว่า อาคันทาร่าซ้อมเดี่ยวได้แล้ว นะ อาคันทาร่าซ้อมเดี่ยวได้แล้วแล้วก็ คาดว่าสโมสรเนี่ยวางแผนไปแล้วว่าโอเคเกมกับมิดทิลแลนด์เนี่ยไม่ใช้ เกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวจะใช้ติอาโก้คันทาร่าในบางส่วนอาจจะเป็นตัวสำรองแล้วลงเล่น บางส่วนของเกมให้ได้ให้ได้ลงเล่นบางส่วนของเกมจากนั้นเรายังมีอีกสองเกมที่รออยู่ครับนั่นก็คือเกมกับอตาลันตาในกลางสัปดาห์หน้าแล้วก็เกมกับแมนซิตี้ในสัปดาห์นู้น ซึ่งมันเตะถี่มากเดี๋ยวสองเกมหลังจากนั้นน่ะ จะให้ลงเล่นแบบเต็มๆนี่คือแผนงานของสโมสรเราที่เดวิดลินก็อัปเดตให้ดูกันนะครับแล้วก็ไหนๆดูแล้วก็มาดูภาพซ้อมกันสักหน่อยนะครับถึงนักเตะเราก็อย่างที่บอกว่าติอาโก้คันทาร่ากลับมาซ้อมแยกเดี่ยว session เบาๆได้แล้วนะครับเป็น light session นะครับไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบนะเนี่ยมาวิ่งเฉยๆมาวิ่งกับทีมงานนักกายภาพนักโค้ชฟิตเนสพวกนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็วิ่งผ่านเจนคอปก็ทักทายเจนคอปหน่อยนะครับอ่าอ่ะแต่ส่วนคนอื่นก็ซ้อมกันแบบเต็มรูปแบบครับตัวลงตัวหลักอยู่กันครบครับ เฮนโดซาร่ามาเน่ชากีลี่ฟิมิโนอาริซงเบเกอร์ฟาบินโย มิลเนอร์โรเบิร์ตสันนะครับอยู่กันครบครับเทรนต์อาโนโจโกเมสนะชากิลี่พูดไปแล้วโชต้านะครับมินามิโนะอยู่ครบครับ มิลเนอร์มีเจ้าหนูเจ็คแคนกับ กองหลังอย่างลิสวิลเลียมมาซ้อมกันครบถ้วนครับเรียกว่าอยู่กันครบครบหน้าครบตา นะ อ่ะ ก็นี่ก็คือภาพซ้อมที่นำมาฝากกันนะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง ฝั่งคู่แข่งกันบ้างนะครับมิดทิลแลนด์เนี่ยเขาก็เนี่ยครับเดินทางมาถึงสนามบินเลนดอนแล้วครับแล้วก็เตรียมตัวที่เจอกับเราในค่ำคืนนี้ นะครับ นะ ก็ความพร้อมของทางมิดทิลแลนด์เนี่ยก็จะขาดเนี่ยแหละครับ โอลิเวอร์โอเซนกับคริสเตียนลีสสองคนนะครับประมาณสองคนนี้ที่ขาดไปนอกนั้นก็พร้อมลงเล่นนะครับพร้อมลงเล่นนี่มาดูสิบเอ็ดตัวจริงกันนะครับ ผู้รักษาประตูครับลิเวอร์พูลน่าจะวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะมาแบบกึ่งตัวจริงกึ่ง rotate ผสมกันสำรองผสมตัวจริงอ่ะวันนี้น่าจะเป็นทรงๆนั้นนะครับมันต้องมีการ rotate บ้างแล้วล่ะหลังลงเล่นเตะแบบหนักหน่วงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อาริซงเบเกอร์ครับน่าจะเฝ้าเสาครับ แบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับเจมส์มิลเนอร์แล้วก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ส่วน คู่เซนเตอร์เนี่ยน่าจะต้องเป็นฟาบินโญกับโกเมสไปก่อนเพราะว่าโจเอลมันติปเนี่ยยังไม่พร้อมครับแต่ว่าคาดว่าอาจจะพร้อมเกมเจอกับเวสต์แฮมนะส่วนโจนส์เฮนเดอร์สันไวนาดุมนะครับน่าจะเป็นสามมิดฟิลด์แบบนี้นะครับ ส่วนสามกองหน้านะโชต้ามินามิโนะซาร่านะครับ แต่ว่า ในมุมของผมเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ว่าไม่แน่กองหน้าอาจจะเปลี่ยนทั้งเซตเลยก็ได้นะเป็นโชต้ามินามิโนะชากิรี่อาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้ แล้วก็ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่นั่งเป็นตัวสำรองรอเปลี่ยนเกมตอนที่คับขันหรือ ในช่วงท้ายเกมก็ได้มันได้หมดนะครับ แต่ว่าค่อนข้างเดายากนะการจัดตัวในวันนี้นะครับส่วนมิดทิลแลนด์เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของพวกเขาเนี่ยกองหน้าตัวเป้าของเขาเนี่ยคาบ้าเนี่ย ค่อนข้างเป็นกองหน้าที่มีส่วนสูงที่สูงเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรดังนั้น น่าจะพอเข้าใจเลยว่ากองหน้าเขาเนี่ย น่าจะต้องเล่นลูกกลางอากาศดีมีร่างกายที่แข็งแกร่งกำยำแน่นอนดังนั้นตัวริมเส้นเนี่ยอาจจะป้อนบอลให้กับตัวกองหน้าตัวเป้าดังนั้นเราต้องระวังลูกกลางอากาศเหมือนกันนะถ้าถ้าให้ผมเดานะครับดูจากส่วนสูงของกองหน้าของพวกเขาแล้ว นี่คือจุดที่ ลิเวอร์พูลต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับทีนี้ สี่ สาม สาม เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่น่าจะใช้ระบบนี้แต่ว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง มันก็ไม่แน่ อาจจะเป็นคู่กลางแบบนี้ แล้วข้างบนก็เป็นผสมผสมเอาเป็นโชต้าชากิรี่ฟิมิโนซาร่าก็ได้หรือจะเป็นมาเน่มินามิโนะโชต้า อ่าแล้วก็ซาร่า มันก็มีความเป็นไปได้อาจจะเห็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในเกมนัดนี้เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูในค่ำคืนนี้เป็นเป็น line up ที่แบบผมค่อนข้างเดายากจริงๆนะเพราะว่าเราเตะมาถี่มากๆแล้วมันมันถึงเวลาที่ต้อง rotate แล้วมันซึ่งน่าจะเป็นเกมนี้นะครับ นะเมื่อวานนี้ผมก็ทำ FIFA ออนไลน์ไว้เกมอ่าโค้ดแอค FIFA ออนไลน์สี่ stream มาไว้เป็นเกี่ยวกับการจัดทัพ ลิเวอร์พูลเจอกับมิดทิลแลนด์นี่แหละถึงเวลามินามิโนะและผองเพื่อนนะครับเหล่าพวกตัวสำรองเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นรวมกับร่วมกับตัวจริงนะครับ ก็ใครว่างๆไม่มีอะไรดูลองไปดูกันได้นะครับฝากไว้ด้วย มาดูบทสัมภาษณ์ของเจนคอปที่พูดถึงมิดทิลแลนด์กันบ้างนะครับเขาบอกว่าตอนก่อนที่เขาจะมาคุมลิเวอร์พูลเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย มันมันอยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลังพักร้อนอยู่เขามีความทรงจำกับมิดทิลแลนด์ครับเขากำลังจะไปตัดสินใจอยู่ว่าจะไปเบรนท์ฟอร์ดหรือจะไปมิดทิลแลนด์จะไปพักร้อนอ่ะ จะไปพักร้อนประเทศอื่นต่อแต่ว่าบังเอิญ ลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาแล้วก็สุดท้ายเลือกไปเลือกซบลิเวอร์พูลเลือกมาเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นโค้ชของลิเวอร์พูลก็เลยอดไปเที่ยวที่นั่นนะครับก็เลยยังไม่ค่อยได้ มีเวลาได้มาที่เมืองนี้เมืองนี้เท่าไหร่นะครับจริงๆอยากมาแต่ไม่เคยได้มานะครับ อืมนี่คือที่เจนคอปพูดเอาไว้นะครับ ทีนี้เจนคอปก็บอกว่า scout form มาแล้วมิดทิลแลนด์เนี่ยไม่ธรรมดาครับเจนคอปบอก คือบางคนอาจจะมองจากเกมที่แล้วที่มิดทิลแลนด์เนี่ยแพ้อตาลันต้ามาศูนย์ต่อสี่แต่เขาบอกว่าเมื่อดูจากสกอร์มันดูเหมือนขาดใช่ไหมแต่เมื่อดูจากลูกเกมอ่ะเป็นทีมที่น่าสนใจเลยมิดทิลแลนด์เป็นทีมที่จริงๆไม่ไม่ควรจะโดน สี่ศูนย์ มันมันเป็นสกอร์ที่เวอร์ไปนิดนึง นะเป็นทีมที่ดีเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลยืดหยุ่นมีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเอง สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นตามคู่แข่งที่เจอได้ เป็นทีมที่มีความยืดหยุ่นนั่นแหละและตรงเนี้ยจะเป็นความท้าทายสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้เชื่อเลยว่ามิดทิลแลนด์จะหาแผนมาเล่นกับลิเวอร์พูลที่ที่เข้าในกับการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของเจนคอปที่พูดถึงมิดทิลแลนด์นะครับ เจนคอปยังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องอื่นๆด้วยครับในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวานนี้นะครับ นะเจนคอปพูดถึง ประเมินนะครับนักข่าวถามถึงว่าอ่านในช่วง สองสาม นัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีฟันไดเนี่ย คุณพอใจกับการที่ทดแทนฟันไดได้มากน้อยแค่ไหนกับช่วง สองสาม นัดที่ผ่านมานะครับเก็บ clean sheet ได้สองนัดด้วยนะครับ เจนคอปก็บอกว่าอืมเราก็กำลังพยายามอยู่นะที่จะ พยายามที่จะหาทางแก้ไขกับการที่ไม่มีเฟอร์กิลฟันไดทุกทีมบนโลกถ้าเสียผู้เล่นอย่างฟันไดไปแน่นอนจะต้องคิดถึงฟันไดแน่นอนฟันไดคือผู้เล่นที่กองหลังที่ดีที่สุดในโลกมันไม่ง่ายที่คุณจะทดแทนเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาที่มันเตะถี่มากๆคุณมีเวลาเตรียมทีมต่อนัดแค่ สองถึงสาม วันอะ แล้วคุณเสียฟันไดอะแล้วคุณต้องเตรียมทีมว่าคุณจะต้องหาวิธีเล่นโดยที่ไม่มีฟันไดอะมันใช้เวลาในการปรับตัวเหมือนกันแต่ เราก็พยายามอย่างกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนมันยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่า perfect เจนเขาบอกนะครับยังไม่ใกล้เคียงกับคำว่า perfect แต่จนถึงตอนนี้มันก็ยังมีสิ่งที่สามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้มันยังมีพื้นที่ให้เราปรับปรุงดีขึ้นได้นะครับ แล้วจนถึงตอนนี้ถ้าถามตัวเขาว่าเรา ทดแทน ฟันไดได้ดีแค่ไหน ก็ถือว่าน่าพอใจเจนคอปใช้คำว่าเราทำได้โอเคเลยถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งแล้วยังคงต้องปรับปรุงพัฒนากันต่อนะครับนี่คือสิ่งที่ ครอปพูดเอาไว้ อีกเรื่องนึงครับ นะอีกเรื่องนึงคือ มิดทิลแลนด์กับลิเวอร์พูลมีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเรามีโค้ชคนเดียวกันนั่นก็คือโทมัสกอนเนมาร์ก นะโค้ชโค้ชทุ่ม โค้ชสอนทุ่มนะครับที่เราจ้างมาปีสองปีแล้วแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาเขาจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย เขาเคยสอนทุ่มที่มิดทิลแลนด์มาก่อนนะครับเจนเขาก็บอกว่า นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้ กอนเนมาร์กอยู่กับเราไงกอนเนมาร์กก็มีความเป็นมืออาชีพไม่ได้ให้ข้อมูลของเรากับมิดทิลแลนด์แต่อย่างใดแถมยังไปศึกษาข้อมูลของมิดทิลแลนด์มาแล้วเอามาบอกเราด้วยนั่นก็คือความเป็นมืออาชีพของกอนเนมาร์กนะครับอันนี้คือหนึ่งสิ่งสำคัญแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่โค้ชทุ่มเข้ามาเรื่องของการทุ่มช่วยลิเวอร์พูลเราได้มากเลยอันนี้คือสิ่งที่เจนคอปชมไปที่โค้ชทุ่มด้วยนะครับนะ อย่างในเกมล่าสุดลูกที่ ไม่ใช่เกมล่าสุดเกมที่เจออาแจกอะ ลูกที่มาเน่ยิงได้อะยิงไม่ใช่ยิงเนี่ยต้องใช้คำว่า เปิดเข้าไปแล้วมันก็ไปฉลับทายาฟิโก้เข้าไปอะที่เจออาแจกจำได้ไหมจุดเริ่มต้นมาจากการทุ่มนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะ อ่าจุดเริ่มต้นคือการทุ่มครับ ทีนี้ มาดูกันที่อาริซงเบเกอร์เมื่อวานนี้อาริซงเบเกอร์นะครับ นั่งสัมภาษณ์ข้างๆเจนคอปโดยธรรมเนียมแล้วคนที่มานั่งสัมภาษณ์ข้างๆเจนคอปในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะต้องลงตัวจริงซึ่งอันนี้เดาได้เลยว่าอาริซงเบเกอร์ลงตัวจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าทำไมเขาถึงฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่ากำหนดและเขามีเคล็ดลับอะไรบ้าง อาริซงเบเกอร์บอกว่ามีสองเรื่องสำคัญเลยหนึ่ง Prayer การสวดภาวนาเขาเป็นนับถือศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนัก physio นะครับนักฟื้นฟูกายภาพร่างกายเนี่ยที่ที่ เป็นมืออาชีพที่ช่วยให้เขากลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ นะเขาบอกอย่างแรกเลยต้องชมไปที่นัก physio ข้างกายเขา เก่งมากๆนะครับแล้วก็ทำงานกับเขาหนักมากๆในการที่จะ recovery ร่างกายฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์พร้อมลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกครับ หมอบอกว่า อาจจะพักถึงสี่ถึงหก หก สี่ถึงหกสัปดาห์นะตอนแรกหมอบอกแบบนั้นนะแต่ไม่ผมบอกหมอว่าหมอไม่เอา นะหมอผมขอไม่เกินสามสัปดาห์ สองถึงสาม สัปดาห์ผมจะกลับมาให้ได้คือตั้งเป้าว่าไม่เอา สี่ หก สัปดาห์นานไปขอ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วซึ่ง ทำได้ครับทำงานร่วมกับทีมนักกายภาพบำบัดทีมฟิตเนสโค้ชแล้วก็ทีมแพทย์นะครับทำทำกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้กลับมาให้เร็วที่สุดโดยหนึ่งเลยสิ่งสำคัญที่เขาทำแบบซีเรียสมากๆนอกจากการกายภาพแล้ว เขาสวดภาวนาครับเขาบอกจริงๆนะผมสวดแบบจริงจังสวดแบบโคตรๆเลยภาวนาว่ากูจะต้องกลับมาให้เร็วที่สุดอะไรเชิงๆนั้นพร้อมกับทำกายภาพบำบัดแบบสุดกำลังด้วยนะครับ ตอนแรกก่อนจะถึงวันศุกร์เนี่ย ก่อนจะถึงวันศุกร์ประมาณวันพุธวันพฤหัสเนี่ยตอนแรกยังยังไม่สามารถ dive ได้เลยยังไม่สามารถซ้อมแบบพุ่งได้มันยังแบบมันยังติดติดขัดหัวไหล่อยู่นะ หลังจากนั้นเข้าไป session ไปไปเรียกซ้อมนะครับกับ กับทีมแพทย์นะครับลงน้ำลงเนื้อด้วยนะครับสักพัก สองสาม ชั่วโมงกลับมาอ้าวเฮ้ยพุ่งได้แล้วว่ะกูพุ่งได้แล้วไงแต่ว่าด้วยความเชื่อมั่นแล้วก็ด้วยความที่ทำงานอย่างหนักสักพักก่อนวันศุกร์ที่จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอวันเสาร์ใช่ไหมวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย อาริซงเริ่มซ้อมแบบเต็มรูปแบบแบบหนักๆได้แล้วนะครับแล้วก็ ซ้อมมาได้สักพักนึงแล้วด้วย แล้วก็มาหนักๆได้ไงแล้วก็สุดท้ายทันเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็มานัดนี้ก็เรียกได้ว่าความฟิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับแล้วก็จะเป็นตัวจริงเฝ้าเสาให้เราด้วยในค่ำคืนนี้ต่อเนื่องนะครับถือว่าโอ้โหขอบคุณนะครับที่กลับมาช่วยเรานะครับเพราะก่อนอันนี้พอใช้อาเดียนเนี่ยก็เสียวเสียวกันทั้งอำเภอนะครับ นะมาดูกันที่เรื่องอื่นกันบ้างนะครับนอกจากการปรีวิวแล้วนะครับในค่ำคืนนี้นะก็ นะก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าลิเวอร์พูลก็เหนือกว่ามิดทิลแลนด์แหละแต่ประมาทไม่ได้ต้องเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็เอาสามแต้มให้ได้สิ่งสำคัญจะชนะน้อยชนะมากไม่รู้สำหรับผมนะผมว่าในช่วงเวลาที่โปรแกรมมันเตะถี่แบบนี้ผมว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการคือชัยชนะสามแต้ม เอาไว้ก่อนชนะสวยชนะไม่สวยชนะน้อยชนะเยอะขอสามแต้มไว้ก่อนให้มันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ก่อนต้องเก็บสามแต้มให้ได้ก่อนต้องรีบๆโกยแต้มครับในรอบแบ่งกลุ่มเอาการันตีเข้ารอบให้ได้ก่อนแล้วนัดท้ายๆในรอบแบ่งกลุ่มเราจะได้เบาๆงานลงนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของ ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้นะครับ sport complex ที่สร้างไว้ที่ใกล้จะเสร็จอย่างที่เราทราบกัน ล่าสุดมีการรายงานจากสื่อที่น่าเชื่อถือทุกเจ้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์เพียสแห่ง Athletic ยู เค ลิเวอร์พูล Echo หรือสื่ออื่นๆนะครับ ก็รายงานตรงกันว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลเราเนี่ยจะเข้าไปใช้งาน ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถามว่าเข้าไปตอนไหนครับ ถามว่าเข้าไปตอนไหนอ่ะ อีกสามนัดครับสี่นัดสิถ้ารวมนัดมิดทิลแลนด์ด้วยมิดทิลแลนด์เวสต์แฮมอตาลันตาแล้วก็แมนซิตี้ซึ่งช่วงนี้มันเป็นโปรแกรมที่เตะถี่มากแล้วก็เดี๋ยวพอหลังจบเกมแมนซิตี้นะครับมันจะเป็นพักเบรกทีมชาติ เตะกับแมนซิตี้วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับเอาง่ายๆหลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนเราจะเลิกใช้เมลวูดแล้วครับ หลังจากวันที่แปดเราจะเลิกใช้เมลวูด และ พอเบรกทีมชาติกลับมาปุ๊บเราจะเข้าไปใช้ที่ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ทันทีเพื่อเตรียมตัวเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดครับหลังจากเบรกทีมชาติอ่ะอันนี้ก็น่าจะเข้าใจกำหนดการการเข้าไปใช้แล้วเนาะอืม นะครับ ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ครับอย่างที่เราทราบกันห้าสิบล้านปอนด์ครับ ในสำหรับว่าทุนในการลงทุนสำหรับศูนย์ฝึกเคิร์กบี้นะครับแล้วก็ศูนย์ฝึกเนี้ยตอนที่ออกแบบกับสถาปนิก เค เอส เอส จากลอนดอนเนี่ย ก็มีเจมส์มิลเนอร์มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็มีเจอร์เกนคล็อป เข้าไปขอเข้าไปร่วมให้ความเห็นในการออกแบบด้วยว่าเอ้ยมันจะต้องมี session ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะซึ่ง ตอนนี้มันเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่เข้ารอเข้าไปใช้งานแหละนะครับผมว่าการตกแต่งภายในก็สวยงามครับอ่ะลองดูรูปภาพเห็นไหมระเบียงทางเดิน นะครับ นะ ห้องยิมห้องฟิตเนสใหญ่มโหฬารห้องแต่งตัวนะครับและที่สำคัญ เราเคยทราบแนวคิดมาแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึง เราถึงเปลี่ยนมาใช้ที่นี่หนึ่งเลยมันมันครบครันกว่า เราลองดูพื้นที่ครับเขามีการเปิดเผยนะครับพื้นที่พื้นที่เมลวูดเนี่ยห้าเฮกเตอร์ แต่พื้นที่เคิร์กบี้เป็นยี่สิบสี่เฮกเตอร์เอาง่ายๆห้าเท่า เคิร์กบี้ใหญ่กว่าเมลวูดห้าเท่าและข้างในมันเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยล้ำยุคเข้ากับสมัยนี้ที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ที่มันโบราณแล้วก็มันตามทีมอื่นอยู่นี่คือเราอัปเดตทุกๆส่วน ไม่ว่าจะเป็น gym room สระว่ายน้ำมีครบนะครับแล้วก็มีสนามให้ใช้แบบหลายที่หลายอันมีทั้งสนามที่ได้มาตรฐานแบบว่าขนาดใหญ่เท่ากับแอนฟิลด์หมายถึงว่าสนามสนามซ้อมนะสนามหญ้านะแล้วก็เล็กกว่าแอนฟิลด์นิดนึงก็มีมีใหญ่กว่าแอนฟิลด์นิดนึงก็มี แล้วที่สำคัญ ตอนนี้ไม่ต้องแยกกันแล้ว นะทีมชุดใหญ่กับทีมชุดเล็ก ย้ำนะครับทีมชุดใหญ่กับทีมชุดเล็กจะได้อยู่รวมกันเลยคุณไม่ต้องซ้อมแยกที่แล้วแต่ก่อนอ่ะมันจะอยู่ที่เคิร์กดาวรุ่งจะอยู่ที่เคิร์กบี้ ทีมชุดใหญ่จะอยู่ที่เมลวูดแล้วมันแยกกันทีเนี้ยเจนคอปวางไอเดียว่าพวกนี้จะต้องมาอยู่ใกล้กันได้เห็นกันเลยเหล่าดาวรุ่งมันจะต้องเห็นแรงบันดาลใจสิซ้อมๆเนี่ยมองผ่านไปอีกสนามหนึ่งเฮ้ยชุดใหญ่แม่งซ้อมอยู่นี่หว่ามันคือแรงบันดาลใจว่ะกูได้เห็นซาร่าได้เห็นฟันไดได้เห็นอลิซงเบเกอร์ซ้อมเอาว่าสักวันหนึ่งกูต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ อันนี้ผมว่ามันได้ประโยชน์ในระยะยาวนะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันนะเดือนหน้าเตรียมตัวได้เห็นสนามซ้อมแห่งใหม่ แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันที่ข่าวลือของเอ็มบัปเป้กันบ้างนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับมาดูเป็นสีสันสีสันในชีวิตแล้วกันนะครับฟังแล้วก็พิจารณาใช้วิจารณญาณนะครับ อย่าเชื่อทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแต่ฟังแล้วเก็บข้อมูลเอาไว้เลอกิฟนะครับหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์หัวดังของทางฝรั่งเศสนะครับก็รายงานนะครับว่า อัปเดตสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยได้เข้าไป ตัวเขาแล้วก็เอเย่นเนี่ยได้เข้าไปพบผู้อำนวยการกีฬาของ เปแอสเช นะครับเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับบางเรื่องคือแน่นอนทางผู้อำนวยการกีฬาของของ เปแอสเช อยากจะต่อสัญญาเอ็มบัปเป้ให้ได้เพราะรู้ดีว่าหากต่อสัญญาเอ็มบัปเป้ไม่ได้แล้วเสียเอ็มบัปเป้ไปอาจจะโดนไล่ออกด้วยซ้ำ อาจจะโดนไล่ออกเลยนะครับแต่ว่าการเจรจามันไม่มันไม่คืบมาตลอดครับที่ผ่านมาล่าสุดการเข้าไปคุยเนี่ยไม่ได้คุยกันเรื่องสัญญาโดยตรงหรอกครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้อยากจะสอบถามเรื่องว่าแล้วสโมสรน่ะมีทิศทางไงบ้าง เปแอสเชคุณมีทิศทางไงบ้างที่จะรั้งผมเอาไว้เนี่ย คุณมีสัญญาไหมว่าคุณจะซื้อสตาร์ให้จะมีการพัฒนาทีมไปอย่างไรให้ก้าวไปสู่ระดับแชมเปี้ยนลีกให้เป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกให้ได้ คือก็อยากได้สิ่งนั้นก็อยากเห็นโครงการเห็นโปรเจกต์แหละของ เปแอสเช แต่ซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย เปแอสเช เจอกับปัญหาโควิด สิบเก้า เหมือนกันสังเกตไหมครับว่า เปแอสเช ไม่ได้ซื้อสตาร์ดังเลย แล้ว เปแอสเช กองหลังเนี่ยมีกองหลังอาชีพแค่สองคน นอกนั้นต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาคือ เปแอสเช ยังเจอปัญหาโควิด สิบเก้า เลยครับไม่ได้ซื้อใครเลย ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วซึ่งเอ็มบัปเป้เนี่ยก็อาจจะไม่ต่อสัญญาหรอกครับถ้าเป็นทรงๆนี้ซึ่งเขาบอกว่าเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลนะครับสองทีมนี้ Sharpening their weapons กำลังเหลา อารมณ์แบบเหลามีดเหลาคมเหลาอาวุธรอเลยครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ต่อสัญญานะซัมเมอร์หน้าสัญญาเหลือปีเดียวเนี่ยซัมเมอร์หน้าจะมาร่วมล่าด้วยแน่นอน ก็อาจจะอารมณ์แบบว่าระดมทุนระดมทุนอยู่ครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลก็เป็นเป้าหมายที่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ปิดโอกาสเหมือนกันเขาชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับ อ่ะ ค่อนข้างที่จะหวือหวานิดนึงข่าวนี้ก็ฟังแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับเสพข้อมูลเก็บข้อมูลกันเอาไว้ นะครับ มาดูสีสันกันนะครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพสัปดาห์ล่าสุดอย่างที่เราทราบกันฮาวิเอเลียตเนี่ยทำผลงานได้ดีกับแบล็กเบิร์นนะครับหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งประตูนะครับก็ติดทีมยอดเยี่ยมของแชมเปี้ยนชิพในสัปดาห์ที่สัปดาห์นี้ทันทีโอ้โหเรียกได้ว่าไปแป๊บเดียวสองนัดติด ทีมยอดเยี่ยมศึกแชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับในตำแหน่งปีกขวาอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ นะ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม นะส่วน ทิ้งท้ายครับมาดูความเห็นจากโชเซ่มูรินโญ่ที่พูดถึง วี อาร์ ที่ในช่วงนี้ตัดสินผิดพลาดเยอะนะครับผิดพลาดกับเราเนี่ยก็สองเกมติดต่อกันแล้วนะครับนะ ผมว่าสิ่งที่มูรินโญ่พูดไว้ชัดเจนนะครับ นะ มูรินโญ่บอกว่า วี เอ อาร์ เนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกคือโอเค อย่างเช่นเกมในเมอร์ซีไซด์เนี่ยเขาแสดงความเห็นถึงเกมของเรานะครับที่ที่พิกฟอร์ดเข้าเข้าเข้าบอลแล้วก็ เข้าบอลพรวดแล้วก็มาโดนฟันไดเราเจ็บยาวเนี่ย เขาบอกโอเคผู้ตัดสินในสนามอ่ะบางทีเห็นไม่เหตุการณ์ไม่ทันหรอก สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสนามมันเร็วมาก ถ้าผู้ตัดสินในสนามจะเป่าผิดพลาดจะตัดสินผิดพลาดไม่ใช่เรื่องแปลกไลน์แมนตัดสินผิดพลาดไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งสำคัญที่โชเซ่มูรินโญ่บอกว่า มันแปลกมากๆที่ วี เอ อาร์ คนที่ดู วี เอ อาร์ กรรมการที่ดู วี เอ อาร์ คุณผิดพลาดอันนี้คือสิ่งที่แปลกมาก คุณคือคุณดูวิดีโอย้อนหลังได้อะแล้วคุณยังดูพลาดอีกอะ อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่หาเหตุผลมาอธิบายได้ยาก ผู้ตัดสินในสนามผิดยังไม่เท่าไหร่แต่ วี เอ อาร์ พลาดที่เป็นเรื่องที่มูรินโญ่บอกว่าโคตรงงนะครับโคตรของโคตรจะงงอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาไทยหนึ่งสองสามสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพแล้วก็ฝากกด subscribe ในช่องของผมนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หลังจบเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเดี๋ยวมาเจอกันหลังไลฟ์สดหลังเกมพูดคุยประเด็นกันหมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ